สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ อ่าอากาศตอนเที่ยงร้อนมากๆเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า อันนี้ก็คุณตาอาบน้ำนี่ก็ อ่าเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ อากาศร้อนนะคะแม่แม่ แม่จุลินาก็มาหลบแดดหลบฝน อ่าหลบเงา อยู่กับตีน้อยน้องนำโชคนะคะ เพราะว่ารื้อบ้านออกแล้วนะคะ คุณแม่รื้อบ้านออกแล้วนะคะ ก็ อ่า รู้สึกว่าโล่งเลยนะคะ คุณแม่ก็จะเอาเสาที่ผุสีต้นนี่นะคะ ออกอีกนะคะ คุณแม่จ๋า ก็ อันนี้ก็พาแม่แม่มาดูนะคะกับการ อ่าร้อนนะคะ ดูอู้ดูนาง มีความสุขนะคะ คุณแม่จากคุณตาอาบน้ำให้นอนเลย แม่จุลินาอาบน้ำ อ่าคุณตาอาบให้นอนเลย มีการนอนให้อาบด้วยนะคะ มาเด้อคุณแม่ มาอาบน้ำให้ โอ้ใครออกตดเนี่ย โอ้ ตดปาดปาดเลยนะคะ คุณแม่ มาเด้อมาอาบน้ำให้ ตีน้อยกับแม่จุลีน่านะคะกับคุณตา <laughs> อากาศร้อนร้อนนี่เป็นรอบที่สามแล้วนะคะ คุณแม่ ดูอาตีน้อยชอบใหญ่เลย อาตีน้อยชอบใหญ่เลย บ้านก็ไม่ใหญ่ไม่โตนะคะ ของตีน้อยมาอาศัยอยู่กับหลานนะคะ คุณแม่เพราะว่า อ่าบ้านของแม่จุลีน่านี่ก็ผุนะคะ ก็เลยรื้อออกก็คุณยายเองก็อยากหาคะแนนนะคะ มา ทำเป็นโครงนะคะ คุณแม่ทำเป็นโครงสังกะสีค่าจ้าง ก็ประมาณแสนกว่าไม่รู้จะมีบุญวาสนา สร้างหรือเปล่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขออาศัยบุญญาบารมีจากพ่อพระแม่พระด้วยนะคะ อากาศร้อนนะคะ คุณแม่อากาศร้อน อ่าคุณตาก็อาบน้ำให้น้อง อาบน้ำให้น้องถูไปด้วยอาบไปด้วย ร้อนร้อนนะคะ คุณแม่ร้อนจริงๆ อ่า ตีน้อยบ้าง คุณป้าบ้าง อาศัยอยู่ด้วยกันนะคะนี่ เป็นกำลังใจถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ อ่าครอบครัวหนูด้วยครับ คุณแม่ครับโชคครับสวัสดีครับครับลูกครับครับครับควักโชคให้แม่แม่อ่ะควัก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 เอ เอสบายเลยสบายเนื้อสบายตัว สบายสบาย สบายเนื้อสบายตัว คุณตาอาบน้ำให้ครับ อยากให้แม่แม่มาอาบให้จังเลย คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนเนาะที่จะว่างมาอาบน้ำให้น้องนำโชคได้นะครับผม รอคุณพ่อคุณแม่มาอาบน้ำให้ครับผม สองสาวทางนู้นก็ยังไม่ได้อาบให้นะคะ เดี๋ยวคุณตาก็จะไปอาบให้นะคะอาบให้ทุกเชือกเลยนะคะตอนกลางวัน แดดร้อนระอุเลยนะคะคุณแม่ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวยาย่าจินตหรา FAMILY ด้วยนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า ถูกใจกดไลค์กดแชร์ คุณตาอาบน้ำให้น้องช้างกันนะคะ มาอาบน้ำให้น้องนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าเนี่ยกลางวันอากาศร้อน ดูนะคะ มีความสุข ความรักระหว่างคนกับช้างผูกพันกันมา อ่าตั้งแต่บรรพบุรุษตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดทิ้งน้องก็ไม่ได้นะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า ก็ขอกำลังใจจากท่านด้วยนะคะ สองตายายคุณตากับคุณยายขอกำลังใจจากพ่อพระแม่พระ ท่านละหนึ่งดวงส่งกำลังใจมาให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ